ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลาลั่นขาดจากลุงพล นับแต่บัดนี้ขอให้มีวุฒิภาวะ อย่าล้อเล่นกับน้ำใจคน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งได้นำตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนเข้าสู่กระบวนการเครื่องจับเท็จ เพื่อเข้าสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ในคดีน้องชมพู่ทำให้สังคมเกิดความเป็นห่วงว่าถ้าโดนจับขึ้นมาแล้วใครจะประกันตัวซึ่งคนก็จะนึกถึงหมอปลาหรือจีรพันธ์เพชรขาว เพราะเจ้าตัวนั้นเคยลั่นวาจาไว้ว่าจะเป็นผู้ช่วยประกันตัวลุงพลเองทั้งนี้ล่าสุด Amarintv ได้ไปถามหมอปลาอีกครั้งว่ายืนยันคำเดิมหรือไม่หมอปลากล่าวว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของลุงพลอีกแล้ว แม้เขาจะมาขอความช่วยเหลือก็ตามเพราะตนนั้นไม่อยากไปยุ่งในชีวิตของเขาแล้วขอเอาเวลาไปช่วยเหลือคนที่อยากให้ช่วยดีกว่า เนื่องจากที่ผ่านมาเมื่อเริ่มมีคนติดตามเยอะลุงพลก็กลายเป็นคนลืมตัว แถมยังระแวงครอบครัวของตนขนาดที่คิดว่าตนทำคุณไสยใส่ จนต้องไปอาบน้ำมนต์หรือเรื่องกล้องวงจรปิดที่ตนไปติดให้ที่บ้านของเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่เขาคิดว่าตนนั้นไปติดเพื่อจับผิดเขา และอีกเรื่องที่ตนนั้นติดใจมากๆก็คือครุฑที่ตนเคยให้เขา เขากลับไปให้คนอื่นแบบออกสื่อถ้าเขาให้ลับๆคงไม่กระทบกระเทือนจิตใจของตนมากเท่านี้ ปากเขาบอกว่ายังรักแต่การกระทำนั้นสวนทาง หมอปลาย้ำอีกว่าความสัมพันธ์ของตนและลุงพลไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้แล้ว การที่ลุงพลบอกทุกคนว่าลุงไม่ได้เปลี่ยนไป ตนก็อยากจะบอกว่าลุงอย่าหลอกตัวเองเลยทั้งๆที่ตนนั้นหวังดีแต่กลับมาระแวงและที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนทิ้งเราไม่ใช่เราทิ้งเขา หากใครได้ติดตามข่าวตั้งแต่วันแรกจะรู้เลยว่าตนและครอบครัวไม่ได้หวังผลประโยชน์จากลุงพลและครอบครัว รวมถึงไม่เคยเกาะกระแสเพราะวันที่เราไปช่วยเหลือคือวันที่ลุงไม่เหลือใครที่ผ่านมาตนปกป้องเขาทุกอย่างแต่พอ เอฟ ซี หรือยูทูบเบอร์มาด่าตนเขากลับไม่ปกป้อง ตนเหมือนกลายเป็นคนอกหัก ส่วนกรณีที่มีเพจเพจหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอที่ลุงพลและป้าแตนได้หยิบกุญแจคอนโดที่หมอปลาให้ไว้ เผื่อลุงพลมาทำธุระที่กรุงเทพก็จะสามารถ เข้าไปพักได้นั้นโดยทั้งคู่มีการร้องเพลงและเต้นคล้ายกับ ล้อเลียนกรณีของคุณอุ๊บวิริยะทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจมากๆนั้น ที่ลุงกับป้าทำแบบนั้นก็คงจะล้อเลียนอีกคนที่เคยสนิทกันคงไม่ได้หมายถึงตนและครอบครัว ซึ่งหากมีวุฒิภาวะคงจะต้องรู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ ส่วนกุญแจ ห้องนั้นตนก็ไม่ได้ขอคืน และเขาก็ยังไม่ได้คืนให้ด้วย ซึ่งเขาจะคืนก็ได้ ไม่คืนก็ได้ แล้วแต่เขาเลย เพราะตนไม่ได้เป็นคนทวงบุญคุณคน นอกจากนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีการพูดถึงว่าจะมีบุคคลหนึ่ง ลงไปดูคดีน้องชมพู่เพื่อไขปริศนาแล้วตามคนร้ายมาดำเนินคดี แล้วคนคนนั้นพาดพิงถึงหมอปลาว่าอย่าลืมเงินหนึ่งล้านบาทที่เคยบอกจะให้คนที่ปิดคดีนี้ได้นั้น ยืนยันว่าจะให้จริง แต่คดีจะต้องเสร็จสมบูรณ์ถึงศาลสุดท้าย และจะต้องเป็นบุคคลที่เอาหลักฐานไปให้กับเจ้าหน้าที่ จนตามตัวคนร้ายได้ ตนเป็นคนรักษาคำพูด ไม่ใช่คนกลับกรอก แต่ถ้าตำรวจจับได้เองก็ไม่เข้าข่ายที่จะให้ และตนก็อยากจะฝากไปถึงเขาว่า เป็นอะไรหรือเปล่า วันก่อนยังด่าตน ไอ้หมอผี วันนี้มาเรียก หมอปลาเพื่อนรัก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายโนบิ ที่ชื่อว่าโนบิตะรอเยอร์ ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ดังนี้ครับ เครื่องจับเท็จถือเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ อาศัยหลักการที่ว่า ถ้าคนพูดโกหก ร่างกายจะต้องแสดงอาการบางอย่างออกมาเช่น หนึ่ง อัตราการทำงานของต่อมเหงื่อ สอง ความดันเลือด สาม อัตราการหายใจ โดยเครื่องจับเท็จจะให้ค่าออกมาเป็นกราฟ แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่านและแปลค่ากราฟนั้นอีกที จะเห็นว่าตัวแปรที่ทำให้การอ่านค่าผิดพลาดนั้นมีอยู่หลายจุดเช่น หนึ่ง สภาพของคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ สอง สภาพของเครื่อง สาม สภาพของการให้ค่าออกมา สี่ สภาพของคนที่อ่านค่า เมื่อตัวแปรที่จะทำให้การอ่านค่าผิดพลาดมีอยู่จำนวนมากดังนั้น แม้ค่าที่ได้จากเครื่องจับเท็จจะใช้เป็นพยานหลักฐานได้ แต่ศาลของไทยไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรสักเท่าไหร่ ให้คุณค่าเป็นเพียงพยานประกอบเท่านั้น หมายความว่าจะต้องมีพยานหลักฐานอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้ว จึงค่อยนำพยานจากเครื่องจับเท็จนั้นไปประกอบอีกที ตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา ก็ระบุไว้ชัดเจนว่าพยานหลักฐานที่ได้จากเครื่องจับเท็จนั้น เป็นเพียงพยานความเห็น วงเล็บเจ้าหน้าที่มาเบิกความให้ความเห็นว่า อ่านค่าจากกราฟแล้วเชื่อว่าอย่างไร ไม่อาจจะนำมาพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้โดยตรง หรือไม่อาจจะนำมาพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด เทียบฎีกา เจ็ดสามสี่ ทับ สองห้าห้าสาม ฎีกา หนึ่งศูนย์สองเก้า ทับ สองห้าสี่แปด ฎีกา หกหกห้า ทับ สองห้าศูนย์สอง ฎีกา สามสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยสอง ดังนั้นเครื่องจับเท็จ โดยหลักแล้วนั้นควรใช้ในกระบวนการสืบสวนและสอบสวนเป็นหลัก คือใช้เป็นไกด์ไลน์ในการสืบสวนคดี ไม่ควรนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลแบบที่พิสูจน์ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิด อย่าพึงไปฟันธงใคร เพราะทุกคนที่เข้าเครื่องจับเท็จมาในฐานะพยานเท่านั้นนะจ๊ะ ปล.ทนายโนบิไม่เคยบอกว่าหมายจับจะออกวันที่สิบ ผมแจ้งว่าไม่เกินวันที่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีความเคลื่อนไหวของคดีน้องชมพู่อีกครั้ง และก็มีการเคลื่อนไหวจริงๆ การที่สื่อออนไลน์นำไปวิเคราะห์และแต่งเติมไปว่าวันที่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการออกหมายจับ อาจทำให้ทุกท่านที่ติดตามเกิดความสับสน ซึ่งผมไม่เคยบอกเลยว่าจะมีการออกหมายจับ เพราะเรานั้นไม่ก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือชี้นำการทำงานได้ เราทุกคนก็ต่างเฝ้ารอติดตามคดีอย่างมีความหวัง ว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายมาลงโทษ ทั้งนี้ หากมีความเคลื่อนไหวเช่นไรเกี่ยวกับคดี ผมจะมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ทราบต่อไป เพราะตอนนี้นาฬิกาทรายเริ่มนับถอยหลังแล้ว ขอบคุณบทความจากคดีโลกคดีธรรม
ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพโดยมีข้อความดังนี้ เร็วๆนี้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะไขปริศนาคดีบ้านกกอกและจะไปพบพยานสำคัญที่จะสามารถออกหมายจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนหมอปลาเพื่อนรักอย่าลืมรางวัลหนึ่งล้านบาทนะคดีครูจอมทรัพย์ชมรมเคยถูกเบี้ยวมาแล้วหนึ่งล้านขนาดเดิมพันต่อหน้าสื่อครั้งนี้ถึงเวลาออกหมายจับ หมอปลาเพื่อนรักผม อย่าบอกนะว่าหนึ่งล้านคือหัวพี่อิอิหยอกกันเล่นนะพี่อย่าโกรธกรรมใดใครก่อใกล้ถึงเวลารับกรรมติดตามบทความสองตอนที่สำคัญ ตั้งแต่ต้นจนจบคดีครูจอมทรัพย์เป็นแพะชมรมสวนเป็นแกะถูกสังคมด่าอย่างย่อยยับจุดเริ่มต้น มาจากคุณพุทธ อมรินทร์หลังความจริงปรากฏยังไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษจากปากครั้งนี้ จะเป็นอีกครั้งที่จุดเริ่มต้นมาจากคุณพุทธอมรินทร์ได้เรตติ้งและกวยเงินค่าโฆษณาไปแบบถล่มทลายตอนจบจะเป็นอย่างไรไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รู้กัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเรื่องยากๆต้องคนนี้เบอร์เดียวเลยพี่อัจฉริยะ ถัดมานะครับบอกว่าอย่าให้เด็กต้องตายฟรีครับ สันดานพวกนี้ ถัดมานะครับบอกว่ารอรอค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าหนึ่งเดียวในไทยที่ไขปริศนาได้ ถัดมานะครับบอกว่าติดตามครับ ถัดมานะครับบอกว่า ป๋าโคนันแห่งสยามประเทศ ถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะ อยากให้จับคนร้ายไวๆจบๆสักที ถัดมานะครับบอกว่าพี่แกต้องมีหมัดเด็ดแน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณอัจฉริยะ ถัดมานะครับบอกว่าผมอยากดูตอนจบมากๆครับ ถัดมานะครับบอกว่าจะคอยติดตามดูไปเรื่อยๆ ถัดมานะครับบอกว่าจัดไปท่านโคนัน ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้คุณอัจฉริยะมาตรวจสอบ คุณเชา ครูข้างถนนหน่อยครับว่าเอาเงินบริจาคไปไหน เอาไปให้ใคร เอาไปทำอะไร ซื้ออะไร ให้ใครบ้าง ถ้าตรวจสอบจะทำบุญครั้งใหญ่เลยครับ ขอบคุณครับ ถัดมานะครับบอกว่ารอด้วยค่ะ รอด้วยความหวังค่ะ รอความยุติธรรมให้น้องชมพู่นะคะ ถัดมานะครับบอกว่าความจริงคือความจริง คุณคุ้นป่ะ แต่ขอให้เอาจริงๆ หน้าด้านหนังหนา หลอกหน้า หลอกหลัง สบายใจกันมากเกินไปและสังคมเสื่อมทราม เพราะคนผสม ถัดมานะครับบอกว่าสักทีตามมานานมาก ถัดมานะครับบอกว่าอยากรู้จุดจบแล้วค่ะ นานมากแล้วนะ ถัดมานะครับบอกว่าหายอยากรู้มานานแล้วครับ ตอนนี้น่ะผมกลับมาอยากรู้คนร้ายจริงๆเป็นใครแล้วครับ ถัดมานะครับบอกว่า เรื่องมันเป็นยังไง ไหนลองเล่าสิจิตดี ถัดมานะครับบอกว่าตามค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าส่วนตัวผมสงสัยลุงพลตั้งแต่ต้นแล้วครับ